กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม d e p t y Channel กันอีกเช่นเคย ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Rainbow Six Siege นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะบอกถึง สิบสี่ จุดปากล้องโคตรเทพในด่าน Oregon กัน เราต้องมาทำความเข้าใจก่อน ไอ้กล้องของ Valkyrie เนี่ย สมมติเราปาไปใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสีฟ้าออกมา แต่ว่าอันเนี้ยมันยังเห็นน้อยนะ สมมุติว่าผมมองเงี้ยเล่นอยู่ในกล้องอย่างเงี้ยนะ ศัตรูที่มองเห็นเราอ่ะมันจะเห็นมันสีฟ้าค่อนข้างสว่างเลยนะฉะนั้นเวลาเราปาทำยังไงก็ได้ให้มันเนียนที่สุด เพราะว่าสายตาคนน่ะเวลามองมาถ้าเขาเดินมาแล้วเขาเห็นอะไรสีฟ้าเขาก็จะรู้ทันทีว่าเป็นกล้องทำไงก็ได้ให้กล้องเนียนไปกับ map สำหรับมุมที่หนึ่งนะสมมุติว่าเราจะดูคนที่มาจาก balcony หรือระเบียงเนี่ยนะ จุดเนี้ยเดินเข้ามา เราจะดูอย่างเงี้ย เราต้องมองก่อนว่าสิ่งแรกที่เขาจะมองคืออะไรเขาก็ต้องมองมุมนั้น มองมุมนี้แต่เขาจะ ไม่มองมุมนี้ นี่ตรงนี้เราทุบออก ปาเข้าไปเขาก็จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วต้องตาดีจริงๆอะถึงจะเห็นมุมเนี้ยที่ผมจะบอกก็คือมันสามารถเห็นระเบียงบาโคนี่ได้ทั้งหมดเลย ต่อไปมุมที่สองให้เรามาที่ห้องเด็ก แล้วก็โต๊ะแดงๆแล้วก็ จุ่มโมะเข้าไปมุมนี้จะเห็นในห้องเด็กทั้งหมดแล้วก็ค่อนข้างเนียนด้วยคนคงไม่น่าไปจ้องโต๊ะเด็กหรอกนะ เขาคงมองอย่างอื่นมากกว่าอันนี้ก็ค่อนข้างเนียนไปกับแมปเหมือนกันแล้วก็จะเห็นค่อนข้างกว้างต่อไปให้เรามาที่โดม main hall ตรงหน้าห้องเด็กนะเมื่อกี้เราอยู่ในห้องเด็กเรามาหน้าห้องเด็กแล้วก็ รูตรงนี้ จุ่มมกเข้าไปอุ๊ยไม่ใช่ไม่ได้ลึกกว่านี้ได้อยู่ นี่อย่างนี้ มุมนี้จะเห็น ทางเดินที่จะเข้ามาจากฝั่ง Armory นะ ทางนี้จะเห็นหมดเลย มุมต่อไป อยู่ที่อาร์กติกนะ ปึ๊บ นี่เห็นท่อแดงๆนี้ไหมนี่ท่อแดง สามารถปากล้องไปตรงนี้ได้ประมาณนี้ก็ค่อนข้างเนียนแล้วนะเพราะว่า คนจะมองไม่ค่อยเห็น ส่วนใหญ่ถ้าเขาเจาะมาจากฝั่งเนี้ยคนส่วนใหญ่ก็จะมองลึกใช่ไหม เขาจะไม่ค่อยหันกลับมามองหรอกว่า มีกล้องหรือเปล่า มุมกล้องก็ประมาณนี้คือจะเห็นสุดฝั่งนู้นเลย มุมต่อไปให้เราลงมาข้างล่างนะตรงล็อบบี้นี่ตรงล็อบบี้ชั้นหนึ่ง เรามาตรงนี้กระสอบ กระสอบข้าวเนี่ยแล้วก็จุ่มโมะเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้จะสามารถเห็นตรงล็อบบี้ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ค่อนข้างเนียนเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลามาจากล็อบบี้ใช่ไหม มาจากล็อบบี้เขาก็ต้องมองก็ต้องมองบันได มองกาลาดมองใต้ดินฝั่งห้องเรียนเขาจะไม่ค่อยหันลงมามองนี้ตรงนี้ค่อนข้างเนียนต้องบอกก่อนว่า Valkyrie เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ spawn kill ค่อนข้างดีนะเพราะว่าเขาเล่นกับกล้องได้ให้เราออกมาตรงนี้เล็งไปตรงแง่งๆเนี้ย เลื่อนขึ้นไปตรงกลางแล้วก็ปาไป มุมนี้จะเห็นฝั่งนี้หมดเลยนะ ฝั่งที่เขาจะเดินมาจากจุด spawn เขาจะวิ่งมาจากตรงนี้ ส่วนใหญ่เขาจะวิ่งมาผ่านตรงนี้ เราก็สามารถดูแล้วก็กระโดดออกไป spawn peek ได้เลย ชิคชิคสำหรับจุดต่อไปให้มาตรงทางเดินฝั่งนี้นะเกาะทางขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นสองตรงกลาง เปิดหน้าต่างนี้ออก แล้วก็ปากล้องไปตรงรถบัส ให้แปะอยู่ ตรงนี้จะเห็นฝั่งนี้ พอเห็นปุ๊บก็สามารถออกไป spawn kill ได้ จุดต่อไปให้เรามาตรงห้องซักรีด ตรงนี้ ทางขึ้นบันไดฝั่งนี้ ฝั่งล็อบบี้ลงมาเจอเลย ให้เรามาตรงตู้เนี่ย ตรงชั้น rack ตรงเนี้ย แล้วก็นอนลง ปากล้องไปตรงนี้ได้ ตรงนี้จะเห็นทั้งหมดของห้องซักรีดหมดเลย รวมถึงคนที่ลงบันไดมาจากฝั่งนี้ด้วย บางทีคนลงบันไดมาอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยมองฝั่งนี้ ถึงมองก็มองไม่เห็นเห็นไหมมันอยู่ลึก มุมมองสายตาคนมันมองไม่ได้ ต้องนอนเท่านั้นถึงจะเห็น แล้วก็มุมต่อไป มาให้มาห้องห้องนี้ ห้องที่ฝั่ง เชื่อมกับ ทางลงใต้ดินของฝั่งบุกอะ มาปุ๊บ จะเจอห้องนี้เลย ห้องนี้ให้เรามาตรงนี้ เราปาไปตรงนี้ได้ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาไม่ค่อยสังเกตกันนะ ส่วนใหญ่เวลาเข้ามาปุ๊บเขาก็ต้องมองนี้ มองขวามองซ้าย มุมนี้จะเป็นมุมที่เขาไม่ค่อยสังเกตกัน มุมนี้จะเห็นทั้งห้องเลย สมมติว่ามีคนเข้ามาเราสามารถ call out ได้เลยว่ามีคนเข้ามาในห้องนี้แล้ว เดินเข้าไปแล้ว ลึกถึงนู่นเลย แล้วก็มุมต่อไปให้เรามาตรงห้อง freeze นะ ห้องแช่แข็ง เราจะเห็น ไอตัวทำความเย็นที่มันพ่นควันออกมาเนี่ย ขึ้นไปปุ๊บ ปาเข้าไปตรงกลางได้ มันจะค่อนข้างเนียนไปกับ ตัวควันเห็นไหม แล้วก็สามารถมองเห็นห้อง freeze ได้ทั้งห้องเลย รวมถึงจะเห็นคนที่ลงบันไดมาจากฝั่งนี้ด้วย ในมุมถัดไปจะเป็นส่วนของทางขึ้นบันไดขาวนะ เราสามารถปาไว้ตรงนี้ได้สักมุมหนึ่ง มุมซ้ายหรือมุมขวาก็ได้ มุมเนี้ยข้อดีของเขาคือจะไม่ค่อยมีคน เข้ามาปุ๊บ แล้วก็หันขึ้นไปมองด้านบนหรอก เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเขาก็คือต้องเล็งประตูนี้ก่อน มุมนี้จะเห็นคนทางขึ้นบันไดทั้งหมดเลย ต่อมาจะเป็นมุมที่เอาไว้ spawn kill นะ เห็นตรงนี้ไหม เราจะต้องให้กล้องไปปักตรงนี้ มุมนี้จะเห็นคล้ายๆกับมุมรถบัส แต่ว่าฝั่งนี้จะเห็นลึกไปถึงตรงนู้นเลย ก็เอาไว้ spawn kill ได้ หรือว่าจะเอาไว้ดูคนด้านนอกเฉยๆก็ได้ สำหรับมุมต่อมาจะเป็นหน้าต่างบานเดิมเลยที่เดิมเลย ให้เราเล็งไปที่ตรงนี้ ตรงปลายของ เสาทีวีแล้วก็ปากล้องไป กล้องจะไปติดอยู่ตรงต้นไม้พอดี อันนี้จะมองค่อนข้างยากนะ ไอ้ตรงมุมเนี้ยจะเนียนกว่ามุมเมื่อกี้ มุมที่ปักตรงเสา แต่มุมเนี้ยจะเห็นน้อยกว่า แต่ค่อนข้างเนียนมาก ถ้าไม่มี ไอ คิว น่าจะมองไม่เห็น นี่ผมยังหาไม่เจอเลย ขนาดปาเอง ต่อมาจะเป็นตรงส่วนของหอคอยเล็ก เข้ามาปาตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็ค่อนข้างเนียน จะไม่ค่อยมีคนหันมาดูนะ ส่วนใหญ่มุมที่ผมปาคือ เราจะต้องมีจุดนำสายตาให้ศัตรูมากกว่า เขาคงไม่เสียเวลาหันมามองอย่างนี้หรอก มีโอกาสที่จะเสี่ยงตายสูงมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่มีมุมกล้องเจ๋งๆสามารถบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อดูเทคนิคของ operator ตัวใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า